กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับช่องบุญมี channel อีกแล้ว มาในมื้อนี้สาวบุญมีก็สิได้มาหาสาวเลเนาะพี่น้องมาอัปเดตมาหาแวะหาหลิ้นนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เพิ่นได้โอ้ลมกับหนุ่มไทยเป็นจั่งใดแหน่เนาะสาวบุญมีก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ยสบายด
โดย
โดยสบาย
ี
สบายดี
ดี
อ่ามื้อนี้เราก็ได้มาหาสาวเล่หรือว่าน้องเล่เพิ่นอีกแล้วเนาะสาวบุญมีเนาะ
โดย
โดย
อ่ามาหาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ยังงามคือเก่าเนาะสาวบุญมี
แม่น งามคือเก่า
โอ้ยบ่ลอยอยู่เพิ่นก็ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นจังได๋มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่ วันหยุด
โอ้พักกันเนาะมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์เนาะ
โดย โดยวันอาทิตย์
อืมคือว่าเดี๋ยวข้อยก็มีโอกาสได้มาหาเจ้ามื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ
โดย โดย
ปกติก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย ปกติก็เฮ็ดเวียก
อืมก็บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้ไปทางใดมื้อนี้
มาแต่หาหน่อไม้
โอ้มาแต่หาหน่อไม้เนาะ
โดย
อืมได้อยู่บ่หาหน่อไม้นะ
ได้อยู่
อืมได้พอแกงเนาะ
โดย
โอ้ก็คือว่าได้ช่วงหนึ่งนี่ก็ฝนตกเนาะ
โดย
กาหน่อไม้ก็ออกเลยเนาะ
โดย
พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
พอได้แกง
อืมบ่ได้หาไปขายบ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็บ่มีเวลาปานนั้น พอแต่ได้กิน
อืมพอจะได้กินดิ
โดย
อืมไปหาเขียดพร้อมบ่
หน่อไม้ยามนี้มันอึด
อืมแม่นน่ะเนาะยามนี้เนาะ
แม่นเนาะ
โดย
อันพอจะได้กินก็ถือว่าดีแล้วเนาะยามนี้เนาะ
โดย
อืมบัดนี้ อยากขออนุญาตถามเนาะว่าอ่าเป็นจั่งใดอันที่ว่าแบบว่าโอ้ลมกับเอ่อหนุ่มไทยเพิ่นนี่ก็มีความรู้สึกจั่งใด
ก็รู้สึกดี
รู้สึกดีเนาะ
โดย
อืมก็ถือว่าเพิ่นก็อ่าโทรมาหาหรือว่าแชตมาหาบ่เพิ่นน่ะ
แชตมาหาบางมื้อ บางมื้อก็โทร
อืม โอ้แต่ว่าเพิ่นก็เว้าเว้าจากับเจ้าจับดีอยู่เนาะ
โดย
อืมเพิ่นก็เว้าดีอยู่ติ
ดี
อืมเพิ่นก็ถือว่าเป็นคนนิสัยดีเนาะ
โดย
อืม อ๋อแล้วก็อยากถามความรู้สึกของเจ้าว่าอ่าเจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดแบบว่าอ่าช่วงนี้เกิดกระแสแบบว่าดราม่าเกี่ยวกับแบบว่าสาวโสดนะอ่าสาวโสดตั๋วหาต้มบ่าวไทยหลอกบ่าวไทยจั่งซั้นจั่งซี้นะจะมีความคิดเห็นอะไรหรือว่ามีความรู้สึกจั่งใดสำหรับตัวเจ้าอะนะให้เจ้าสำหรับตัวเจ้า
โดย มัน มันก็แล้วแต่บางคน
อืม
บ่ได้เป็นเบิดคุคนเนาะ
โดยก็คือว่าแหละมันบ่ได้เป็นเบิดคุคน
โดย
แม่น
เนาะ
โดย
ก็คือว่าแหละเขาเจ้าก็เหมารวมเบิดเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็เป็นคนลาวคือกันนะเว้าง่ายๆก็
โดย
เพิ่นก็เหมารวมเบิดว่าสาวลาวไปหลอกบ่าวไทยจั่งซั้นจั่งซี้ว่าหั้นนะ
ก็แล้วแต่บางคน
แม่นก็แล้วแต่เนาะ
โดย
นั่นแหละจั่งว่าเวลาอั่นอ่าเรารู้สึกดีเนาะเรามักหาเราก็จั่งลมเนาะกับเขาเจ้าเนาะ
โดย คันบ่รักก็บ่ลมเนาะ
แม่นก็เราบ่รู้สึกมักเราก็บ่ลมก็คือว่าแหละอนาคตเราก็บ่รู้เนาะแต่ว่าสมมุติว่าตอนนี้เรายังมักรักกันอยู่กับเพิ่นแต่บางทีบัดอ่าต่างคนต่างบ่เข้าใจกันหรือว่าคุยกันแล้วมันบ่ลง
โดย
อ่าคอกันหรือว่าบ่ลงร่องกันเราก็อ่าบ่ได้เข้าใจกันเราก็สิได้แบบว่าบ่ได้โอ้บ่ได้ลมกันต่อเนาะบางคนก็เนาะ
โดย
บ่แม่นสิว่าอกหักแล้วก็มีแต่ว่าสาวลาวหลอกเนาะสาวลาวต้มบ่าวไทยว่าซั้นโอ้มันก็
แม่น
โดย
เป็นมันก็บ่ได้เป็นเบิดทุกคนเนาะ อ่า เจ้าก็เบิ่งอยู่บ่แบบคลิปแต่ละคลิปที่แบบว่า
ก็เบิ่งอยู่
อืม เป็นจั่งใดเวลาเบิ่งแล้วน่ะ แน่นว่าในฐานะ อั่น คนที่ว่าเคยเปิดใจหาหนุ่มๆคือกันกับเขาเจ้าหั้นนะ ที่เขาไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าน่ะ
จะบอก <chuckles> จักสิเว้า
จั่งใดเจ้าเข้าไปเบิ่งคลิป อั่น เขาเจ้าแล้วเจ้ามีความรู้สึกจั่งใด
ก็รู้สึกเสียใจเนาะ
โดย รู้สึกเสียใจว่า
ว่า
ว่าแบบว่าเพิ่นคือเว้าแบบซั้นเนาะ
แม่น
เว้า
หรือว่า
เพิ่นคือเหมารวมทุกคน
รวมเบิดคุคนเนาะ โดย
โดย
อืม ทั้งที่ว่าแบบ
มัน
แบบ แบบคือสาวเลนี่ก็คือว่าบ่แม่นว่าบ่อยากโอ้อยากลมเนาะ นำเขาเจ้าก็ได้
โดย
ก็คือว่าแหละสาวเลก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือสาวเลบอกหั้นแหละเนาะ
โดย
บางทีก็ตอบแชตตอบหยังก็ช้าแหน่เนาะ
โดย
เพราะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
เพราะว่าเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะบ่ได้อยู่นะ
โดยไปเฮ็ดเวียก
ส่วนหลายก็วันอาทิตย์ก็บางทีก็เฮ็ดเวียกซ้ำเนาะ
บางทีบางทีก็มีโอ
อืม บางทีก็มีโอเนาะ
โดย
ก็บ่ได้ตอบเขาเจ้าแบบว่า เวลาเราเฮ็ดงานนี่ก็เราก็บ่ได้โอ้บ่ได้ลมโทรศัพท์เนาะ
โดย เพิ่นบ่ให้เล่นโทรศัพท์
อืม เพิ่นก็บ่ให้เล่นโทรศัพท์ ถ้าหนุ่มๆคนใดที่ว่าแชตมาหา อ่า สาวเลหรือว่าน้องเลเพิ่นก็ต้องเข้าใจเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เพิ่น อ่า ถ้าว่าเพิ่นบ่ว่างก็ก็ถือว่าเพิ่น ถ้าว่าเพิ่นบ่ว่างบ่หยังก็คือว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะสาวบุญมี
โดย
โดย
เพิ่นก็ได้ อ่า ถ้าว่าเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นอยู่เรือนนั่นล่ะเพิ่นก็สิตอบแชตทันอยู่ดอกเนาะ
ตอบเนาะโดย
โดย
อืม
บ่ค่อยได้อยู่เรือนดอก
อืม
คันหยุดก็บางมื้อก็ไปหาหน่อไม้หาอยู่หากิน
อืม คือว่าแล้วข้อยมาหาเจ้าเทื่อใดก็เจ้ามีแต่ว่าไปหาอยู่หากินหาก็มาเนาะ
โดย
มาแต่ละเทื่อก็ได้เนาะสาวบุญมี
โดย
ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้ดุผู้มั่นผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็อีกอย่างเพิ่นก็เป็นผู้หญิงที่ซื่อใสนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่สตีฟถามกับสาวบุญมีถามเพิ่นก็
แม่น
ถามคำตอบคำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะแม่นบ่
โดย คนบ่มักเว้า
อืม อืมบ่ค่อยมักปากบ่เว้าปานใดเนาะ
โดย
ธรรมดานะเพิ่นก็ได้แม่พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดไปดินบุญดินชินอยู่บ่ยามบุญก็ได้
บ่ได้ไป
อืม
บ่ได้ไปดินไส
โอ้ เป็นคนบ่ค่อยมักไปดินอีกเนาะสาวบุญมี
โดย
แม่น
อืม อยู่แต่เรือนกับลูกกับเต้าแหล้วเนาะ
โดย
กับแม่กับพ่อแหละ อ่ามื้อนี้แม่เพิ่นไปไสซะมื้อนี้น่ะ
ไปนั้นไปตลาดเปลี่ยนลิ้นรถ
โอ้ เพิ่นไปตลาดบ่
โดย
อืม ก็คือเรือนทางหลังเจ้านี่เรือนไผซะเรือนทางหลังเจ้านี่
เรือนน้อง
โอ้ เรือนน้องสาวเจ้าบ่
เรือนน้องชาย
อืม เรือนน้องชายบ่
โดย
อืม เพิ่นมาอยู่บ้านนี่เนาะ แต่เพิ่น
โอ้เพิ่นไปหาเงิน
โอ
อยู่ไท้ย
ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยพู้นบ่
โดย ทันได้เรือนทันได้แล้ว
อืม เพิ่นก็เลยเฮ็ดเรือนอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม โอ้ พ่อเพิ่นไปไสซะพ่อเจ้า
พ่อบ่ ไปนั่นไปสวน
โดย โอ้ ไปสวน
โดย
บ่ได้เฮ็ดสวนมันบ่
บ่ มีแต่ปลูกหมากพริกปลูกอิหยังผักพอได้กินหั้นนะ
อื ม พอได้กินในครอบครัวเนาะ
โดย บ่ได้ปลูกมัน
พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าแล้วเนาะ เว้าง่ายๆก็ได้
โดย
อืม ก็ยังดีเนาะที่เราแบบว่า อ่าปลูกผังเนาะ
โดย
แบบถ้าว่าไปซื้อก็ห่วย
แม่น
ห้าพันพุ่นเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดยมีแต่แนว
ผักหอมผักบัวก็
ผักก็แพงเนาะ
มีแต่แนวห้าแนวสิบ
แม่นมีแต่แนวแพงๆมันออกตลาดเรื่อยอยู่บ่เจ้าก็ได้
โดย บ่ค่อยได้ออก
อืมคือว่าได้ไกลเติบเนาะตลาดมาแต่บ้านเจ้านี่ก็
อืม โดย
ข้อยกายมากินนี่กับสาวบุญมีก็ได้เนาะ
แม่น
ไกลเติบเพื่อสิไปฮอดก็ได้
ไกล
ถือว่ามีเวียกจำเป็นแรงเนาะจึงออกไปตลาดเนาะ
โดยโดย
อืม อันไปเฮ็ดงานนี่ไปหลายคนบ่ในบ้านนี่
ประมาณห้าคนนี่แหละประมาณห้าหกคน
อืมไปเฮ็ดงานเดะ
โดย
ก็ยังไคกว่าบ้าน
อืม
ส่วนหลายก็สิไปไทย
เราอยู่เนาะ
อืมส่วนหลายเขาไปไทยเนาะส่วนหลายเนาะ
โดย ไปไทยมันสิได้เงินดีกว่าเดะ
โอ้แม่นอยู่เนาะ
โดย
เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยนะ เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยน่ะไปปีหนึ่งก็ได้มีเงินเก็บเด้เนาะ
โดย
อืม ถ้าเฮ็ดอยู่บ้านมันพอจะได้ซื้อกินเนาะ
โดย
บ่พอสิได้เก็บแม่นแหละ อ่าเจ้าก็คิดอยากไปอยู่เนาะเจ้าว่าเนาะ
อยากไปอยู่
อืมเป็นจั่งใดเฮ็ดได้แล้วบ่บัตรน่ะ
ยังทันได้เฮ็ดซ้ำ
อืมมีได้เงินเฮ็ดบัตรน่ะ
ยังบ่มี
อืมยังเก็บอยู่บ่
บ่ได้เก็บมันบ่มี พอแบบมันบ่พอได้เก็บนะแบบได้มาก็ซื้อกินแบบใช้แลงใช้งายอย่างนี้นะ
อืม พอจะได้แบบว่าซื้อกินใช้แรงใช้ง่ายเนาะ
โดย
กับอีกอย่างเจ้ากับลูกเจ้าก็ยังบ่ได้ใหญ่เนาะ
โดย
ผู้หนึ่งจักปีก็ผู้หนึ่งน่ะ
ซื้อขนม ผู้หนึ่งสิบปี
ผู้หนึ่งเด้
ผู้หนึ่งหั้นห้า
โอ้กำลังกินเนาะ
ซื้อ โดย
กำลังแบบว่ากินนมกินขนมหั้นแหล้วเนาะ
โดย
อืม ก็บ่พอสิได้เก็บเนาะ
โดย
เงินเดือนบ้านเราก็เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้ถามเขาเจ้าอยู่บ่
บ่ได้ถามนะ
อืม แต่ว่าคิดอยากเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ถามเนาะ
โดยโดย
อืม ถ้ามีโอกาสอยากเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่เนาะเจ้าก็เนาะของว่าอยากไปไทยอยู่เนาะ
โดย
ไปเฮ็ดงานหยังคันไปน่ะ
คือเก่าร้าน
<laughs> ร้านอาหาร
ร้านอาหารโดย
อืมมักเฮ็ดร้านอาหารบ่
โดย
อยู่เรือนนี่ก็มักเฮ็ดกับข้าวบ่จั่งใด
ก็มักเฮ็ดอยู่
อืมก็เลยอยากไปร้านอาหาร
โดย
อืมไปร้านอาหารนี่ก็เป็นแม่ครัวบ่เจ้าเคยไปเฮ็ดน่ะตอนนั้นน่ะ
เฮ็ดได้ครัวเด็กเสิร์ฟได้เบิด
โอ้ได้เบิดทุกอย่างแล้วเนาะ
โดย
ห่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นแม่ศรีเรือนอีกเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกกันในเรือนครัวอีกเพิ่นก็ได้แม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มักทางด้านนี้ถ้าถ้าเป็นงานตัวแบบอื่นเด้ซะบ่มักบ่
ก็มักอยู่แถวโรงงอกโรงงานนี่ไคอยู่
โอ้โรงงานคือกันกับอยู่บ้านเรานี่เนาะ
โดยได้
แบบคล้ายๆกับอยู่บ้านเรานี่แบบเป็นโรงงานอิหยังอะเนาะ
โดย
งานบอกงานบ้านนี่เจ้าบ่มักเนาะ
บ่มัก
อืม โอ้คำว่าเกี่ยวกับแบบว่าร้านอาหารหรือว่าเป็นโรงงานนี่ถือว่าเจ้าก็มักเนาะอยากไปอยู่เนาะ
โดย
อืม แต่โดนแล้วเนาะมาแต่พู้นก็เนาะบ่ได้ไปเลย
โดยห้าหกปีแล้วบ่ได้ไป
อืม เป็นจั่งใดไปพู้นน่ะ
นะ
ความรู้สึกเป็นจั่งใดไปอยู่พู้นน่ะตอนไปน่ะ
ตอนไปบ่ก็รู้สึก ดี
รู้สึกดีเนาะ
หาเงินมันก็ได้กว่าอยู่ลาวหั้นนะ
โอ้
แต่กี้บัดลักไปเนาะบ่มีบัตรก็อันนั้น
แม่น แม่นแต่กี้มันลักไปเนาะ
อืมโดย
แต่เดี๋ยวนี้ต้องได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เดะจั่งได้ไปเนาะ
โดย
อ่าถูกต้องตามกฎหมายเดะจึงได้ไปหาอันบ้านเพิ่นเดี๋ยวนี้
โดย
อยู่พู้นก็คือว่าแนวอยู่แนวกินก็สะดวกสบายอยู่บ่
โดย
อื มีแต่แนวแซ่บๆเด้เนาะสาเห็น
แบบว่าเราเฮ็ดงานแบบมันก็ได้เงินทุกมื้อหั้นนะ แบบเงินมันก็ได้หลายกว่าอยู่ลาว
โดย โอ้ มันก็ได้หลายกว่าแล้วกับอีกอย่างเราก็ได้ อั่น เงินทุกมื้อเลย อ่า สองมาเราก็มีเงินเก็บเนาะ
โดย
อืม หนึ่งมาก็คือว่าเราเฮ็ดงานได้ทุกมื้อ สองมาก็คือเรามีเงินเก็บ สามก็คือว่าเรานี่เฮ็ดแล้ว อ่า เรามีแนวได้แหน่เนาะ
โดย
ก็คือ คืออยู่บ้านนี่ผัดเราผัดพอแต่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย พอแต่ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม นั่นแหละเหตุผลจึงว่าอยากไปฝั่งพู้นเนาะ กับฝั่งพู้นก็สะดวกสบายเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดซะตอนไปนะความรู้สึกแบบว่าหมู่ร่วมงานอิหยังนำกันนี่รู้สึกเป็นจั่งใด
ก็ ก็ดี แบบ
อืม
เฒ่าก่อเฒ่าแก่ก็แพงหยัง
โอ้ เฒ่าแก่ อั่น คนไทยเพิ่นก็แพงบ่
โดย
อืม เพิ่นก็นิสัยดีเนาะเว้าง่ายก็เนาะ
โดย แบบว่าคนแบบ อยู่แบบ อยู่แบบว่าครอบครัวหั้นนะ
อื
แบบเพิ่นก็บ่ได้ถือตัว
ม โดย ก็ตอนนี้ก็เพิ่นบ่ได้เอาคนแล้วบ่ตอนนี้
ตอนนี้บ่ ก็บ่ได้รู้ ก็บ่รู้ เพราะว่าบ่ได้ติดต่อหาเพิ่น
อืม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปอยู่บ่อนเพิ่นคือเก่าแหละเนาะ
โดย
อืม ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนนิสัยดีเนาะ
โดย
โอ้ ก็ดีอยู่เนาะ ถ้าว่าไปอีกไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
โดย
อืม เพิ่นรับแต่คนเป็นครอบเป็นครัวบ่
ก็ดี
ผู้สาวเพิ่นบ่รับบ่
แบบสาวโสดก็เอา แล้วก็ครอบครัวก็เอา แบบมันเป็นร้านอาหารน้อยน้อยนะ
โอ
แบบขายลาบขายก้อยแบบนี้
้ ขายอาหารอีสานบ่
โดย อาหารตามสั่ง
โอ้ อาหารตามสั่งขายลาบขายก้อยแบบอาหารก็คล้ายๆแบบคือบ้านเราเนี่ยเนาะ
โดย
อืม มีตำบักหอกบักหุ่งบ่
มี มีครบเบิด
โอ้ เกี่ยวกับอีสานนะเนาะ
โดย ลาบก้อย
อืม
น้ำตอกน้ำตก
โดย ก็คือว่าเฒ่าแก่นี่เพิ่นเป็นคนอีสานบ่
โดย เป็นคนอีสาน
อืม เป็นคนอีสาน เพิ่นเป็นคนจังหวัดหยังถามเพิ่นอยู่บ่
ลืม
อืม แต่โดนแล้วเนาะ
<laughs> โดยมาก็ได้ห้าหกปี
อืม ห้าหกปีเนาะเจ้ามาเนาะ
โดย
อืม อยู่หั้นโดนบ่เจ้าอยู่
ก็ปีหนึ่งแล้วก็ถือพาแล้วก็เลยมา
อืม ปีหนึ่งเนาะจะอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ถือว่าเก็บเงินได้อยู่เดะเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย ได้มาคลอดลูก
อืม เออ พอดีคลอดลูกเลย
โดย
พอดีมา อั่น ใช้จ่ายใน อั่น ครอบครัวเนาะ
โดย
ตอนได้ลูกเลย
โดย
อืม เป็นจั่งใดได้หยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้น่ะ
เอ่อ แกงหน่อไม้ได้ไปหา ไปหาหน่อไม้
อืม ได้แกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เราก็มาหาเพิ่นก็ใกล้สิฮอดตอนเที่ยงแล้วเนาะสาวบุญมี
แม่น
ตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็ใกล้สิฮอดตอนเที่ยงแล้วใกล้สิได้กินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็ได้ หาโดนๆจั่งข้อยจั่งได้มาหาเจ้าเทื่อหนึ่งสาวเลเอ้ยข้อยก็ได้
แม่น
โดย
จั่งได้มาเยี่ยมมายามมาลิ้นนำเจ้าหั้นแหละข้อยก็ได้ มาทางพี่มาตลาดแล้วก็แวะมาลิ้นนำเจ้าเลย
แม่น
แวะมาลิ้นนำเจ้าแล้วก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเลย เอฟ ซี เจ้าหั้นแหละ <laughs> เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากเบิ่งเจ้าหั้นแหละ เพิ่นอยากโอ้อยากลมอยาก อั่นให้ข้อยมาโอ้มาลมกับเจ้าหั้นแหละ
โดย
มาถามเจ้าหั้นแหละ อืม หยังเด้บัดเด้น้องมี
อืม
อยากขออนุญาตถามเนาะว่าเจ้าเฮ็ดงานนั่นจักเดือนแล้วเจ้าเฮ็ดงานโรงงานน่ะ
ได้ห้าเดือนแล้ว
โอ้ห้าเดือน
โดย
อืมก็ถือว่าอยู่โดนเติบเนาะ
โดย
อืมเอาเขาเจ้าว่าชวนไปเฮ็ดงานนี่นะจังว่าจั่งใด
โดย คนในบ้านเขาชวนไป
โอ้เพิ่นรับคน
แบบเขาเปิดรับ โดย เขาเปิดรับคนก็เลยไปนำเขา
อืมก็เลยคิดอยากไปลองยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่
โดย ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
อืมหากะไปครั้งแรกบ่
โดย
อืมเป็นจั่งใดเฮ็ดงานน่ะ
ก็ มันก็เมื่อยอยู่
อืมก็เมื่อยแหล้วเนาะเฮ็ดงานเนาะอืม
โดย
โดย
ก็เมื่อยอยู่เนาะก็ธรรมดาเนาะเฮ็ดงานอืมก็ธรรมดาเฮ็ดงานแหละเนาะ
ก็ธรรมดา โดย
อืมก็มีเมื่อยมีหยังแหน่มาเห็นเงินพุ่นแหละเนาะบ่เมื่อยเนาะ <laughs>
เห็นเงินก็เมื่อย ใช้เบิด
ใช้เบิด <laughs> เฮ็ดเงินแล้วก็ออกมาบัดค่าใช้จ่ายหลายเนาะ
โดย มีแต่แนวแพงแพง
นี่ แม่นคือว่าแหละปลาแดกแป้งนัวเดี๋ยวนี้ก็แป้งนัวก็บ่แม่นถุงหนึ่งสิบเจ็ดสิบแปดพันแล้วบ่จักเนาะ
สิบแปดพันนี่แหละ
สิบแปดพันเลยพี่น้องเอ้ยแป้งนัวก็ได้ถุงน้อยนะเนาะ
โดย โดย ถุงน้อย
ถ้าถุงใหญ่สิโอ้สี่สิบห้าสิบบ่จักห้าสิบหกสิบพู้นแหละถ้าถุงใหญ่หั้นเนาะ
โดย
อ่าเป็นจั่งใดบัดนี้สาวบุญมีเราก็ได้โอ้ได้ลมกับสาวเลเนาะ
โดย
หลายพอสมควรแล้วเนาะ
แม่น
เราก็รบกวนเพิ่นหลายพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิให้เพิ่นไปพักผ่อนเนาะ
สิได้ลาเพิ่นเนาะ โดย
หรือว่าให้เพิ่นไปแกงหน่อไม้หน่อมันสู่ลูกสู่แม่เพิ่นกินเนาะ
โดย
โดยเราก็สิได้อันอ่าขออันตัวลากลับเมือก่อนเนาะมื้อหน้ามื้อในพู้นแหละจั่งสิมาเยี่ยมมายามมาหลิ้นนำเพิ่นใหม่เนาะ
โดย สิมา โดย
โดย
โดยสบายด
สบายดี
สีบายดี
โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งสาวบุญมีก็ได้มาหาสาวเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็รู้สึกดีเนาะกับคนที่เพิ่นลมนำแหละเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นหลายเนาะเพิ่นก็เว้าลมคุยกันก็ถูกอกถูกใจกันอยู่เนาะพี่น้อง มีแต่ว่าเพิ่นนี่เพียงแต่บ่มีเวลาเนาะมีแต่เฮ็ดงานเนาะ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะก็ลมกันก็ถูกมุกถูกใจกันอยู่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สาวบุญมีก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุญมีแหน่เด้อเพราะเป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี